สอนเปลี่ยนเบอร์โทรใน Facebook ใครยังไม่รู้ว่า Facebook ของเราเป็นเบอร์โทรอะไร หรือเบอร์ของเราถูกตัดไปแล้ว เราต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรใน Facebook ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรใน Facebook จากคลิปเมื่อวานครูหนึ่งได้สอนวิธีการเปลี่ยนอีเมลใน Facebook ไปแล้วนะครับ หลาย ๆ ท่านก็คงเข้าใจดีแล้วว่าอีเมลเอาไว้สำหรับทำอะไรใน Facebook เดี๋ยวสรุปตรงนี้ให้เลยครับ อีเมลใน Facebook จะทำหน้าที่สำหรับการเชื่อมโยงระหว่างเจ้าหน้าที่ Facebook หรือทีมงาน Facebook กับเรา เวลาเกิดปัญหาเรื่องราวอะไรฉุกเฉิน เขาสามารถติดต่อเราได้ผ่านทางช่องทางอีเมล ดังนั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนอีเมลซะให้เป็นอีเมลปัจจุบันและเป็นอีเมลที่ยังใช้งานอยู่ ตัวต่อมาครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทร เบอร์โทรเอาไว้ทำอะไรครับ เบอร์โทรเอาไว้เปิดการยืนยัน 2 ชั้น ถ้าเบอร์โทรเราถูกเปลี่ยนไปแล้ว ถูกตัดไปแล้ว และเราไม่ยอมรีบไปทำการเปลี่ยนหรืออัปเดตเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรใหม่ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยอาจจะส่งผลให้เราไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้ เพราะขณะที่เราใช้งาน Facebook ตามปกตินี้ได้อยู่ เราก็ยังใช้ได้อยู่ครับ แต่วันดีคืนดี โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ของเราที่ใช้งาน Facebook ตัวนี้อยู่เนี่ยดับเปิดไม่ติดหรือตกน้ำเปิดไม่ติด แล้วเราซื้อมือถือมาใหม่ปุ๊บ เราก็จะไม่สามารถเอา Facebook ของเรากลับมาใช้ได้ เพราะตอนที่เราใช้งานตามปกติอยู่ เราไม่ยอมให้ความสนใจกับเบอร์โทร ก็คือไม่ยอมเปลี่ยนเบอร์โทรในขณะที่ยังใช้งานได้อยู่เนี่ยแหละครับ ดังนั้นวันนี้ใครยังใช้งาน Facebook ได้อยู่ แนะนำให้มาดูในคลิปนี้เพื่อทำการเช็คก่อนครับว่าเบอร์โทรที่อยู่ใน Facebook ตัวนี้เป็นเบอร์โทรอะไร ยังใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือเป็นเบอร์โทรที่ไม่เคยรู้จักเลย ดังนั้นเรามาเอาเบอร์โทรใหม่มากรอกใส่ แล้วก็ลบเบอร์โทรเก่าตัวนั้นออกซะ เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพมาแอบแฝงอยู่ใน Facebook ของเรา พร้อมทั้งทำให้เราสามารถกู้คืน Facebook ไปใช้กับอุปกรณ์เครื่องใหม่ได้ เพราะเราจะได้ไม่ติดการยืนยัน 2 ชั้น เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ใน Facebook กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนและวิธีการดูเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่นะครับใน Facebook ของเราเนี่ย เดี๋ยวครูหนึ่งขอให้พวกเราไปเตรียมของดังต่อไปนี้ก่อน อย่างแรกก็คือ ตัวฮีโร่ของเราก็คือเบอร์โทรศัพท์เราเนี่ยนะครับ เบอร์ใหม่ ของท่านผู้ชมอยู่ที่ไหน อยู่ในเครื่องนี้ก็ได้ หรืออยู่เครื่องอื่นก็ได้ แต่ขอให้ เบอร์โทรนั้นๆที่อยู่ในเครื่องอื่นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับมือเราตอนนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรับรหัสจากเบอร์โทรนั้นๆด้วยนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ในกรณีสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อยากเปลี่ยน อยากจะดูก็ดูพร้อมๆกันได้เลยครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีด3ขีด บางท่านอาจจะเป็นรูปโปรไฟล์ก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ครับ มุมขวาบนนี่แหละ แล้วมันจะมีขีดย่อยๆอยู่ในรูปโปรไฟล์นั้นๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ iPhone iPad ก็จะอยู่ด้านล่าง นะครับ จะเข้าเหมือนกันเลยแตะไปที่ขีด3ขีดครับ แล้วกดไปที่รูปฟันเฟืองครับ แล้วไปที่ ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี วิธีนี้เป็นวิธีอัปเดตใน Facebook เวอร์ชัน Meta เลยนะครับ หลังจากนี้ไปที่รายละเอียดส่วนตัว แล้วไปที่ข้อมูลติดต่อ ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมมาดูเลยครับว่าเบอร์โทรตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยท่านผู้ชมรู้จักหรือเปล่า นะครับ และเบอร์โทรพวกเนี้ยยังอยู่ไหม ถ้ายังอยู่ ก็ถือว่าโอเคเลยผ่าน เราก็จดเก็บไว้เลยครับว่าอันนี้คือเบอร์โทร Facebook ของเรานะครับ จดเอาไว้เลยครับทุกท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเบอร์โทรนี้ไม่ใช่ของเราแล้ว เป็นเบอร์ใครก็ไม่รู้ หรือว่าเบอร์เนี้ยถูกปิดไปแล้ว ปิดไปตั้งนานแล้ว ดังนั้นให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เลยครับ ไปที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ แล้วไปที่เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือ อันนี้ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ใหม่ลงไปได้เลยครับ และมันจะมีตำแหน่งตรงนี้ด้วยครับ นี่มีคำว่าเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับ ซิมการ์ดหรือเบอร์มือถือเครื่องนั้นๆที่ท่านผู้ชมต้องการจะมาใส่เนี่ย เป็นซิมการ์ดของประเทศอะไร ท่านผู้ชมต้องรู้ด้วยนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็เลือกตามโซนประเทศนั้นๆของท่านผู้ชมให้ตรงกับซิมการ์ด ในที่นี้ของคู่หนึ่งเป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้เขียนว่าไทยบวก66นะครับ ตามนี้ถ้าซิมการ์ดของท่านผู้ชมเป็นของประเทศอื่นๆ ก็เลือกให้ตรงนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก หลังจากนี้แล้วก็มากรอกใส่เบอร์มือถือของเราลงไปครับ เมื่อกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ของเราลงไปเสร็จ ให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงตำแหน่งนี้ครับ ที่เขียนว่า Facebook นะครับ เราจะเห็นโปรไฟล์เราแล้วก็เขียนว่า Facebook ครับ ติ๊กถูกแบบนี้ แล้วกดถัดไป ในระหว่างนี้ระบบ เขาจะส่งรหัส 6 หลักไปที่ เบอร์มือถือเครื่องนี้ของเราครับ เราก็ไปที่เบอร์มือถือครับพอดีว่าซิมการ์ดของคู่หนึ่งเอามาใส่ไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ดังนั้น เราก็ไปที่ข้อความ แล้วไปดูข้อความจากทาง Facebook ครับ นี่ Facebook นะครับ ส่งมาแตะเข้าไปเลยครับ เขาจะให้รหัส 6 หลักมา ตัวนี้ครับเป็นตัวเลข รหัสตัวนี้ไม่ต้องจดจำนะครับ ใส่ครั้งเดียวก็ลืมไปได้เลยครับ รหัสตัวนี้เป็นรหัสยืนยันนะครับ ถ้าเราไม่มีรหัสตัวนี้เราจะไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้ ถ้าวันดีคืนดี Facebook บัญชีนี้ของเราเนี่ยหลุดออกจากระบบหรือเครื่องเก่าเราพัง เราก็จะไม่สามารถเข้าเครื่องใหม่ได้ เพราะเราจะไม่ได้รับรหัสตัวนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้พวกเรารู้แล้ว พวกเราจะต้องรีบดำเนินการเปลี่ยนเบอร์โทรให้เป็นเบอร์ใหม่ซะทันที ถ้าเบอร์มันถูกปิดไปแล้วเนี่ยรหัสตัวนี้มันจะส่งมาไม่ถึงเราแน่นอนนะครับอ่ะเอารหัสตัวนี้มากรอกใส่ครับ แตะตรงนี้แล้วก็กรอกใส่ลงไปครับ เมื่อกรอกรหัสใส่เสร็จกดถัดไป เขาจะบอกว่าคุณได้เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ของคุณลงในบัญชีที่เลือกแล้วแบบนี้เมื่อได้ตามนี้แล้วกดปิดเลยครับ ทีนี้เบอร์โทรใหม่เราจะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ หลังจากนี้ ให้เราดำเนินการลบเบอร์โทรเก่าออกไปครับถ้าเบอร์โทรนี้ ปิดไปแล้วหรือว่าไม่ใช่เป็นเบอร์ของเราแล้วเนี่ยเอาออกไปซะไม่งั้นเดี๋ยวโอกาสเสี่ยงในการถูกแฮ็กหรือถูกโจรกรรมเนี่ยมีสูงนะครับเราก็กำจัดออกไปเลยครับวิธีการเอาออกให้เราแตะไปที่เบอร์โทรนั้นๆแล้วให้เรากดตรงนี้เลยครับลบหมายเลขโทรศัพท์ กดยืนยันครับลบ เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ครับคุณลบหมายเลขโทรศัพท์ก่อนหน้าของคุณแล้วแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดปิด ทีนี้ก็จะเหลือแต่เบอร์โทรที่เป็นเบอร์โทรปัจจุบันของเราแล้วครับเมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับพอหลังจากนี้ไอ้เจ้าเบอร์โทรตัวนี้ให้เราเก็บรักษาให้ดีนะครับเพราะเบอร์โทรของ Facebook เนี่ยจะสำคัญกับเรามากๆในกรณีที่ถ้าเราเข้าใช้งาน Facebook ไม่ได้ตามเงื่อนไขที่ครูหนึ่งเกริ่นไว้ข้างต้นนะครับอย่างเช่น Facebook ในมือถือเครื่องนี้เกิดมือถือเครื่องนี้พังหรือเปิดไม่ติดนะครับแล้วเราไปซื้อมือถือมาใหม่เราก็ยังสามารถกลับเข้าใช้งาน Facebook ได้ถ้าเราจำ username password ถ้าต่อให้เราจำ username password ไม่ได้เนี่ยเรามีเบอร์โทรกับ อีเมลที่ครูหนึ่งสอนพวกเรามาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะสามารถกลับเข้ามาได้ส่วนใครสงสัยในเรื่องไหนนะครับตอนนี้ครูหนึ่งกำลังอัปเดต Facebook เวอร์ชัน Meta ให้นะครับให้ไปเลือกดูได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดีเลือกดู playlist ที่เขียนว่า Facebook Meta ได้เลยนะครับวิธีต่างๆนี้จะเป็นวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยเห็นไหมครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าเบอร์โทรที่อยู่ใน Facebook ตัวนี้ใช่เบอร์โทรของเราหรือเปล่าหรือเป็นเบอร์โทรที่ถูกตัดไปแล้วถ้าถูกตัดไปแล้วเราก็สามารถนำเอาเบอร์โทรใหม่มากรอกใส่หรือเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับแต่ย้ำนะครับว่าเบอร์โทรใหม่ที่เราเอามาใส่นั้นจะต้องเป็นเบอร์โทรที่ยังไม่ได้เอาไปผูกกับ Facebook อื่นๆนะครับเพราะถ้าเราไปผูกกับ Facebook อื่นๆแล้ว Facebook อื่นๆนั้นอาจจะหลุดได้เพราะทางระบบ Facebook นั้นเขาจะให้เรายืนยัน1เบอร์โทรต่อ1 Facebook เท่านั้นยังไงก็อย่าลืมเช็คในเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ไปซื้อซิมใหม่มาเลยครับแล้วก็กรอกใส่ลงไปแล้วก็อย่าทำให้เบอร์โทรนั้นๆที่ผูกกับ Facebook ตัวเนี้ยหลุดหายหรือขาดหายไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ทันเราก็สามารถซื้อเบอร์มาเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับและครูหนึ่งยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้พวกเราไปติดตามกันได้เลยนะครับนี่คือ ID Line ของครูหนึ่งเองแอดกันไว้ได้เลยนะครับพวกเราจะได้ไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันอีกหนึ่งช่องทางบนช่องทาง LINE ครูหนึ่งสอนดีและยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมายเลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับครูหนึ่งสอนดีสวัสดีครับ และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ